เมื่อกี้นะคะเราก็นั่ง Uber มาจนถึงสถานีเซนต์พันคราสอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วนะคะ ก็เป็นสถานีที่อยู่ตรงข้ามกับ King Cross นะคะ สถานีที่เคยบอกว่าเป็นแบบ ต้นแบบของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ที่เขามีชานชาลา9เศษ3ส่วน4แต่ว่าอันนี้เรามาอันข้างๆก็เลยไม่ได้เห็น ก็ตอนนี้เราก็มาถึง ไวนิดนึงประมาณ9โมงกว่านะ แต่ว่ารถไฟของเรา 10โมง2นาที อันที่เขียนว่าไปเชฟฟิลด์คือเราต้องไปเปลี่ยนที่เชฟฟิลด์อีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปอีกหนึ่งตุ๊บไปที่แมนเชสเตอร์ ความพีคก็คือ เดิมพิษของการ strike แล้วนะคะ วันนี้เขากลับมาวิ่งวันแรกแล้วแบบทุกคนก็เลยมาอัดอยู่ใน เที่ยวแรก เที่ยวแรกของวัน
อัดอยู่ในเที่ยวแรกของวัน
เราจะได้ไปต่อ
ไม่ก็ รายงานสถานการณ์สดตอนนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะได้ไปรอบแรกสุด 10 โมง
แย่แล้ว
เราต่อไปคือ 11
วันนี้เรามีแมตช์2 ทุ่ม คิดว่าเราจะได้ดูไหม
เราต่อคิวไปเรื่อย
Passengers for the 10:02 East Midlands Railway service to Sheffield. This train Leicester, Loughborough, East Midlands Parkway,
รถไฟ
ทำไงดีอะ
รถไฟเต็ม กลับไปรออันต่อไปค่ะ หวังว่าอันต่อไปจะดีขึ้นนะ ตอนนี้เรากำลังรอขบวนต่อไปแต่ว่า ก็ยังมายืนกองกันเหมือนเดิม เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่ามันจะไปชานชาลาไหน
เราก็ต้องไปตกรถไฟข้างหน้าอีก เฮ้ยเขาให้เข้าไปแล้ว โกโก้ ไม่รู้อะเขาให้เข้าไปอะ
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ ได้ขึ้นแล้ว เหนื่อยมากแบบวิ่งแบบป่าราบเลยอะ ขึ้นมาก็แย่งชิงแล้วไม่มีที่วางกระเป๋าแล้วกระเป๋าแล้วก็อันใหญ่ยักษ์
ดีนะมีคนบอก
แล้วก็มีฝรั่งใจดีบอกว่ามีที่วางกระเป๋าอยู่ตรงนู้น
ใจดีมาก
เราก็เลยได้ที่วางมานะคะ สุดยอดเลย นี่เห็นไหมมีคนยืนอยู่ อย่างกับรถเมล์เลย ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยว 2 ชั่วโมงไปถึงเชฟฟิลด์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยน อีกหนึ่งขบวน แต่ว่าอันนั้นหวังว่าจะดีขบวน โอเค แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมาต่อรถไฟที่เชฟฟิลด์เนื่องจากเราตกอันแรก อันที่สองเราก็เลยเหมือนแบบต้องหาว่าเราจะต้องไปอันไหนต่อ แล้วก็อันที่มันควรจะต้องมาต่ออ่ะ มันก็ ยังไม่มา <laughs> cancel ไปอะค่ะ ต้องมีอันที่ เหมือนกับว่าไปลิเวอร์พูลแต่ว่าผ่านแมนเชสเตอร์อย่างเงี้ยคนก็เยอะมากดูได้ ก็เลยคิดว่าไปไม่ไหวนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะรออีกสักพักหนึ่งว่ามันจะมีรถไฟอะไรที่จะไปแมนเชสเตอร์อีกบ้าง ไม่งั้นก็ต้องไป bus ซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่า ขึ้นรถไฟมาได้ ต่อที่สอง เราได้ขึ้นรถไฟ First Class นะคะ แต่ยืน คือสุดยอดมากเมื่อกี้อ่ะแบบ พยายามรอรถไฟแล้วก็แบบเดินไปเดินมาระหว่างสถานีรถบัสกับรถไฟแล้วแบบ มันไม่มีรถไฟไปแมนเชสเตอร์เราแบบก็เลยต้องมาขึ้นรวมกับสายที่ไปลิเวอร์พูล คนก็เลยอัดแน่นมากเลยอ่ะเราคิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่มีเกม day ด้วยอะ คนก็เลยแบบไปดูเยอะ
Yeah.
Yes <laughs> นี่นะคะเป็นผู้ช่วยเราตอนที่เรากำลังจะขึ้นนะคะ บอกให้เราผลักผลักผลักดันดันดันเพราะคนแบบประมาณพันจินตนาการภาพคนพันคนกำลังจะแบบขึ้นรถไฟ แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยแบบ you push เลยเพราะว่าแบบมีกระเป๋าอยู่อะดันเลยดันเลยยังไงก็ต้องขึ้นไปให้ได้เพราะว่าถ้าเรา miss อันเนี้ยที่จริงมันจะมีอีกอันนึงแต่ว่า ถ้าเกิดไปไม่ทันอ่ะอาจจะอดดูเกมได้นะคะ โอ้ยวันนี้จะได้ดูไหม ตอนนี้บ่าย 2 โมง
21
21แล้วควรจะถึงแต่บ่ายโมงอ่ะ แต่ว่าก็ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วคิดว่าน่าจะรอด บอกว่า โอเค ถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ สภาพทุลักทุเลมาก ตอนนี้เวลา 3 โมงนิดๆ ต้องหาทางไป หาแท็กซี่แล้วก็ไป โรงแรมให้ได้ก่อน ตอนนี้หิวมากยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย จะตายแล้ว แต่ในที่สุดเราก็มาถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ น่าจะไม่พลาดดูบอล คิวยังมาเยอะยันโรงแรมอ่ะดูดิ มาทำอะไรกันที่แมนเชสเตอร์
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ ถึงละจุดหมาย รอเข้าห้อง
จะได้กินข้าวกี่โมง เหนื่อยมากทุกคน ตอนนี้ก็ เนื่องจากแบบมันหนาวมากทั้งวันแล้วก็เหนื่อยมากก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆก็เลยมาร้านฮอตพอตนะคะ ตอนนี้ต้องการอาหารเอเชียประทังชีวิตมากเพราะว่าเจออะไรมาหนักหน่วงมากค่ะวันนี้ เริ่มจากรถไฟที่เขา strike แล้วก็แบบ ต้องแบบว่าเปลี่ยนขบวนไปมานะ แล้วก็แบบไม่มีรถไฟวิ่ง แล้วก็ต้องขึ้นไปเบียดกับชาวบ้านนะไปยืนตั้งแต่เชฟฟิลด์จนถึงแมนเชสเตอร์ เสร็จแล้ว เรียก Uber มาถึงแมนเชสเตอร์หนาวมาก อากาศหนาวมาก ลมเย็น ลมแรงมาก ฝนตก เรียก Uber มาเสร็จถึงโรงแรมคิดว่าจะปลอดภัย ปรากฏว่าโรงแรมหา booking เราไม่เจอ คือเนื่องจากว่า booking เรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราบอกใช่ปะว่าเรามีการเปลี่ยนวันที่จองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้อง เปลี่ยน booking แล้วกลายเป็นว่าโรงแรมเขาก็เลยเห็น booking เราเป็นแบบ cancel ไป ไม่เปลี่ยนวันนะ cancel ไปเลย แล้วก็เลยแบบไม่มี booking เราในวันนี้ ก็เลยยืนคุยอยู่สักพักหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่พนักงานอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเออไม่รู้ you ต้องไปคุยกับเอเจนซี่ที่ you จองมาเองอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็แบบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว เราก็เลยเนื่องจากว่าเราเหนื่อยมาก แล้วก็แบบเดินทางมานานมากก็เลย บอกว่าเออ you จองให้ I ใหม่เลยละกัน <laughs> แล้วก็โชคดีว่ามันมีห้องนะคะ ยังไม่เต็มแล้วก็ราคาแบบ แพงขึ้นมาแค่แบบคืนละไม่ถึงประมาณ1,000ก็เลย จองไปใหม่ แล้วก็ไปขอ refund กับทางเอเจนซี่นะคะ ก็ขอให้ได้ refund ละกัน ยังไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่ตอนนี้อะหิวแล้ว ก็เลยเดินออกมากินก่อน กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็จะได้เดินทางไป Old Trafford กัน พร้อมแล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อย กองเชียร์มาแล้ว เย้ เจอกันที่ Old Trafford เดี๋ยวเราต้อง เดินไปขึ้น tram กันนะคะ จากโรงแรมของเราเนี่ยใกล้มาก เพราะว่าเราอยู่ตรงเซนต์ปีเตอร์สแควร์พอดีนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้น tram ไปกัน เขาบอกให้เราขึ้นอันนี้ไปแทรฟฟอร์ดบาร์
Trafford Bar คืออะไรยังไม่รู้เลย
ไม่รู้อะขึ้นมาแล้วงงๆอ่ะ
เออ แล้วก็ walk over ไป ไปไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็น่าจะไปกับเราเหมือนกัน
พอลงจาก tram นะคะ สถานี Trafford Bar ก็ต้องเดินอีกประมาณ 15 นาที มาที่สนาม เราก็เดินตามคนเขามาเรื่อยๆ แต่ที่จริงมันมี tram ที่ใกล้กว่านะ คือสถานี Old Trafford เลย แต่ว่าอันที่เราขึ้นอ่ะ มันไม่ไปถึงตรงนั้น
ครับ
โอ๊ยฝนก็ตก หนาวก็หนาว
เปียกหมดแล้ววะ
ชุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มัน
รถนอตติ้งแฮม
อันนี้แฮมฟอเรสต์มา เมื่อกี้เจอรถ Nottingham Forest ด้วยนะคะ นักเตะก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
แต่ตอนนี้แข็งไปหมดทั้งตัว
โอ้ย ใกล้ ถึงแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ มันหลบภัยแป๊บนึง
ลงไป
ไม่ไหว
ชุ่มฉ่ำอ่ะ
แล้วแบบมือแข็งเลยอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด
มันน่าจะมีทางที่ง่ายกว่านี้นะทุกคน <laughs> อย่าเลียน เป็นคลิปที่ห้ามเลียนแบบ
จริง
ตอนนี้นะคะแมนยูก็มีอยู่ 26 แต้ม แข่งไปแล้ว 14 นัด ก็อยู่ที่ 5 นะคะ <sighs> วันนี้เจอกับ Nottingham Forest เขาเป็นบ๊วยหรือเปล่านะ
<laughs> มีคนข้างหลัง ไม่ยังไม่บวชมั้ง
ไม่บ๊วยหรอ แต่ว่าวันนี้เราจะชนะ 5-0 นะ แต่ที่จริงอะแนนเชียร์
5-0
Nottingham นะ เพราะว่าเคยเรียนอยู่ที่ Nottingham แต่วันนี้ไม่ได้
โอเค
วันนี้ต้องเชียร์แมนยู ตอนนี้เราใกล้แล้วค่ะ เราเข้ามาเดินอยู่ตรง ซอยของ Old Trafford แล้ว
นี่เหล่ารูปปั้นต่างๆใช่ป่ะเนี่ย ใครบ้างเนี่ย
ถึงแล้ว สนามบอลอยู่ตรงนี้
แบบชุ่มฉ่ำ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปลี่ยนชุดแล้วสบาย มีชุดแล้ว ไปซื้อมาสดๆร้อนๆ ถึงแล้วนะคะ Old Trafford ไม่ได้มาที่นี่นานมากหลายปีแล้ว คิดถึงมาก แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมาแล้วหนาวแล้วฝนตกขนาดนี้ <laughs> ประสบการณ์ใหม่มาก เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในสนามกันค่ะ แฟนๆหลั่งไหลมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าอีกแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็จะเตะแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปกันดีกว่า ของเรา N45 ตรงนี้มัน E อ่ะ
N45 เซอร์อเล็ก
โอเค
สแตน ได้
รู้สึกแก่แล้วอ่ะ เดินขึ้นชั้น4เหนื่อยมากเลย วันนี้เราบัตรเราสูงมากเลยนะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ชั้นอะไร สูงที่สุดอะ ชั้น7
ใกล้เคียงแล้วนิดเดียว
ขึ้นมาแล้วถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ ก็จะเจอแบบนี้ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ขายอาหาร เหมือนเดิม แซนด์วิชอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวก soft drink เบียร์ เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็คนเขาก็จะมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้เดินออกไปปุ๊บก็จะเป็นที่นั่งเราเลย เขามีให้ทายผลถูกกฎหมายด้วยนะทุกคน ใครอยากมาเล่นที่สนามก็มาได้นะคะ อยากกินโค้กไปซื้อพวกแบบ snack ถุงๆไหม
Can certainly welcome to all our visitors from South Wales today, and in particular to Isaac Halsey, who's here today, all the way last few days. So all the greetings to her. We hope
โอ้ที่นั่งดีอะเนี่ย
ที่นั่งแคบมาก
And Edward Ashley is celebrating.
ที่นั่งเราวันนี้สูงมาก เป็นชาวดอย แต่ว่ามุมดีนะ น่าจะเห็นทั้งเกม แล้วก็ไม่หนาวมากด้วยเพราะว่าอยู่ใต้หลังคา วันนี้เสียใจมากเพราะว่ามาร์ติเนสยังไม่กลับมา <laughs> ยังฉลองอยู่ที่อาร์เจนตินา อดดูเลยแชมป์โลก แต่ว่าก็มีคนอื่นๆนะคะ วันนี้แมนยูมาในเสื้อแดงกางเกงขาวนะคะ ฟอเรสต์ไม่รู้ใส่สีอะไรอ่ะ เพราะปกติก็แดงเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เปลี่ยน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสนามนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
Real significant part of his CV whenever he's applying for a job. He's also
เอาโอ้ยเพื่อนเลยเอ้ยเอ้ย
มาแล้วหนึ่ง มันเป็นลูกสูตรเลยอะใช่ไหม Rashford นะคะ เป็นคนทำประตู มาจากลูกเตะมุมนะคะ เหมือนว่า ซ้อมมา
เฮ้ย ยิงยิงยิง
การ ขนาด ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้โห
โดนเฉยเลยอะ
Decision, no goal.
พักครึ่งแรกแล้วนะคะ จบครึ่งแรก สกอร์ตอนนี้แมนยูไนเต็ดนำอยู่2-0 เมื่อกี้เกือบโดนไปหนึ่งลูกแต่ว่า VAR ช่วยริบคืนนะคะ
มาแล้วสองลูกครึ่งแรกครึ่งหลังเอาเท่าไหร่
ครึ่งหลังมาอีก3ลูก วันนี้ก็แมนยูก็เล่นโอเค ก็มีแบบมีจังหวะแบบเสียวๆลุ้นๆบ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็โอเค ดีเดินมา
And replacing number 21, Antony, is number 49, Ali.
โอ้
แค่เฟรดยิงนะคะ จบเกมแล้ว 3-0 Yes นักเตะค่ะบาย ก็ ดีที่ไม่โดน <laughs> สวนมาเราก็สวนกลับนะคะ ยิงเข้าได้ทันที ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรา รอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลองออกไปรอนักเตะดู ว่าเผื่อจะได้เจอใครบ้างแบบใกล้ชิด ไป หลังจากดูจบแล้วตอนแรกเราว่าเราจะมาซื้อของ แต่ดูแถว ก็คือไม่ซื้อแล้ว เดี๋ยวเราไปรอนักเตะดีกว่าค่ะ จะได้ที่ดีๆ นู่น มาถึงแล้วนะคะ ตรงประตู W13 คนยืนรอเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปยืนบ้าง รอนักเตะ ถ้าโชคดี ก็อาจจะได้ถ่ายรูป ไปยืนรับนักเตะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไปยืนรับนักเตะเสร็จแล้วนะคะ ส่งสิไม่ใช่รับ <laughs> เห็นบรูโน่ เห็นคาเซมิโร่ เห็นวาราน เฟร็ด แล้วก็ Rashford Martial แม็กไวร์ก็เห็นเยอะนะเกือบครบทีมอะ แล้วก็หนาวมากไม่ไหวแล้ว แต่ก็ ที่จริงมันแบบ มันเหมือนมันอยู่ไกลอะแบบที่กั้น barricade เขาอะ มันอยู่แบบว่าห่างไกลมากเลย ไม่ได้ใกล้ชิดเลยอะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราเคยมา ตอนนั้นเราได้ เซลฟี่กับมาต้าด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนแล้วนะคะ จบวันอันยาวนาน ของเรา แล้วเจอกันทริปหน้าจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ